ใหม่พัชรีพี่น้องครับผมใหม่พัชรีนี่ เอาไปเมืองกัน นี่ อันนี้ระวังระวังคอนเสิร์ตพี่น้องครับผมอยู่บ่อยู่นะฮะใหม่พัชรีออกมาแบบนี้พี่น้องครับผมนี่ เพิ่นออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้มาจากมุมของบาโรมเด้อขอขออนุญาตเพิ่นกันแล้วกันนะครับใหม่พัชรีก้องห้วยไร่ห้วยไร่อีลีน่าเฟสติวัลสามนะครับ อ่ะอันนี้เมืองเมืองเมือง นี่
กี่โมงแล้วคะพี่ กี่โมงแล้วคะ
พอดี
นี่ ไม่ได้ตื่นเต้นเลยกูแต่งหน้าตั้งแต่เที่ยง
เออกี่โมงเหรอคะกี่โมงแล้วคะ
เศร้าของไอ้กูค่ะไฟดับตั้งแต่สามชั่วโมง ศิลปินคนอื่นไม่เป็นอะไร
เอาใจเย็นก่อน
กับกู
อืม
เอาใจเย็นใจเย็นนะพัชรี
ผมปาก
เอาพี่เอาเอา
Stop your mouth.
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยพี่ก้องกลัวแตกหนูออก